300 meters, turn right onto Chowdhury Boston Khan Road, High Court Road.
อัสสลามุอะลัยกุมและ สวัสดีนะคะสวัสดีวันอาทิตย์นะ คะ สวัสดีอยู่บนรถอีกแล้วนะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะขวัญออกมาข้างนอกนะคะ คือที่ขวัญได้ออกมาเพราะว่าขวัญนะคะ มาเอาของฝากนะคะ ที่พี่เขาฝากไว้ให้ที่โรงแรมนะคะ ซึ่งพี่เขามาเที่ยวเนาะแล้วก็เขาก็เลยฝากของไว้ที่ reception ของ โรงแรมเนาะขวัญก็
Take the next right onto Chowdhury Boston Khan Road, High Court Road.
เลยต้องมาเอา เองนะคะเพราะ ว่าพี่เขาต้องไป เที่ยวต่อที่ทางเหนือของปากีนะคะขวัญก็เลยต้องมาเอาเองนะคะซึ่งคนพามาก็นี่นะ พอและแล้วนะคะ ที่ที่เราไปเอาเมื่อกี้มันก็คืออยู่
In 600 meters, turn left onto Boston Khan Road, Chowdhury Boston Khan Road.
แบเรีย ทาว phase 4 นะคะ phase 4หรือ phase 6 นี่แหละ ซึ่งมันคนละเรื่องกับตรงนี้เลยนะทุกคนค่ะ คือบรรยายไม่ถูกมันคนละโลกอะข้างในตรงโน้นนะคะ คือเขาทำดีมากนะคะ แบบ แต่ว่าพอออกมาตรงนี้นะคือแบบโอ้ยนะคะ สีเขียวนี่ไม่เห็นเลยนะคะ มีแต่ตึก <laughs> และนี่นะคะก็คือน้ำปลาร้าที่พี่เขาฝากไว้ให้นะทุกคนค่ะพี่เขาอุตส่าห์หิ้วมาฝากจากเมืองไทยนะคะ เป็นของอะไรนะ น้ำปลาร้าของเชฟกระปอมอ่ะ <laughs> ขวัญไม่รู้นะว่าเป็นรสชาติยังไงต้องไปลองชิมนะทุกคนค่ะพี่เขาก็แบบอุตส่าห์หิ้วมาให้เนาะทุกคนค่ะมันหนักเป็นกิโลเลยนะเนี่ย2 ขวดเนี้ยคือแบบหนักมากอ่ะ แกฝากไว้ที่ reception นะคะ ของโรงแรมนี้แหละนะคะขวัญก็เลยให้สามีพามาเอาทุกคนค่ะ คือแบบ packaging ดีมากอ่ะคือทำแบบนี้คือแบบส่งออกได้เลยนะทุกคนค่ะคือแบบมันไม่ต้องกลัวว่า กลัวมันแตกกลัวมันเลอะอะไรเงี้ยเพราะว่า พลาสติกคือแบบ
Take the next left onto Boston Khan Road, Chowdhury Boston Khan Road.
คือดีมากอะ ดูดิเขาซีล ดีมากอะทุกคนดูดิ ทุกคนสามีบอกให้ดูอะไรคาโชกว่าสันโอ้ยเนาะ รถลอยฟ้านะคะ ทุกคนค่ะตรงนี้คือในตลาดเด้อ คือแบบวุ่นวาย
Continue on Boston Khan Road for 1.5 kilometers.
เอ้ยแต่แล้วนะ และตอนนี้นะคะขวัญก็กำลังจะไป F7 นะคะ จะไปดูว่ามีผักอะไรมีมะละกอดิบหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะเอามานี่แหละ มาตำบักหุ่งนะทุกคนค่ะได้ปลาร้ามาแล้วก็จะหาอะไรตำนะทีนี้ จะเป็นยังไงทุกคนค่ะจะมีหรือเปล่า หรือว่าต้องได้ไปซื้อแตง หรือว่าต้องอย่างอื่นนะคะ มาตำหรือว่าจะมีถั่วหรือเปล่าขวัญก็ไม่รู้ต้องไปดูนะคะ ตอนนี้ยังไม่พ้นไอ้นี่เลย ยังไม่พ้นตลาดฝั่งนี้เลยทุกคนค่ะก่อนจะถึง F7 ก็ ครึ่งชั่วโมงนะคะไปให้น้องไปให้น้องไป หมาข้ามถนนนะ มาถึง F7 แล้วทุกคนค่ะเราไปดูกันนะคะว่าจะได้ผักอะไรนะคะแล้วจะมีมะละกอหรือเปล่าไปคะ ทุกคน ดูแล้วนะคะไม่มีอ่ะ ไม่มีมะละกอนะคะ ไม่มีอะไรที่เราอยากได้สักอย่างเลยทุกคน แต่ได้เผือกมานะคะ เผือกหัวใหญ่ เดี๋ยวไปต้มเผือกกินนะ สงสัยนะคะ ก็คงจะได้ซื้อแตงไปตำนะคะ กินตำบักแตงแทนนะคะ แล้วก็ไปตำแจ่วบักพริกนะคะ แจ่วบักพริกใส่ปลาแดกนะทุกคนค่ะ เพราะว่ามะละกอมันไม่มี มีแต่มะละกอสุกอะทุกคนเมื่อกี้ โอ้ยอยากจะเห็นแบบบ้านใครปลูกมะละกอเนาะแถวนี้จะจอดรถแล้วก็ขอซื้อ <laughs> เหมือนจะเห็นอยู่นะ เพราะว่าคนที่เนี่ยเขากินแต่มะละกอสุกเขาไม่กินมะละกอดิบเหมือนเราเนาะ นั่นแหละ น่าจะมีโคราบี้เนาะ อยากตำหัวไอ้นี่เหมือนกันนะ อะไรนะโคราบี้แต่ว่ามันไม่มีอะที่เนี่ย มันมีแต่หัวไชเท้า แต่หัวไชเท้าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวไปซื้อแครอทกับแตงกวาเนาะ แครอทก็ตำได้อยู่นะ อากาศตอนนี้นะคะ คือกลางวันก็ยังร้อนอยู่นะ กลางคืนค่อยเย็นนะ ค่อยอากาศเย็นนะ แต่ว่ากลางวันก็ยังเหมือนอย่างที่เห็นอะ เหงื่อออกแล้วเนี่ย ขนาดว่านั่งอยู่ในรถเฉยๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็ยังร้อนนะคะ กลางวันก็ร้อนเหมือนเดิม กลางคืนค่อยอากาศดีนะคะ เอาจะสิไปทางไหนรถคันนี้ อ๋อจะสิไปทางไหน โอ้ยเนาะ คือขวัญจะบอกว่าคนที่นี่ขับรถนะ คือต้องระวังใครระวังมันนะคะ ไม่มีหรอกกฎจราจรนะเอาจริง คือแบบว่า คือคิดอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย คือรอไม่ได้นะคะ <laughs> ตลกดี เอาจริงๆนะด้วยนะคะว่าขวัญน่ะคุยกับพี่เขาตั้งนานนะคะ คือแบบไม่รู้จักชื่อพี่เขาอ่ะ คือไม่ถามชื่อพี่เขาอ่ะ คือพี่เขามาเที่ยวปากีสถานเนาะเขาก็เลยแบบหิ้วปลาร้ามาฝากนะคะ เป็นปลาร้าของเชฟกระป๋อมนะทุกคนค่ะ ขวัญก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบโอ๊ยอุตส่าห์หิ้วมาฝากขวัญถึงที่นี่นะ <laughs> ได้กินปลาร้าแล้วนะทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่เขามากๆนะคะ ถ้าพี่เขาเข้ามาดูอยู่นะขวัญก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่งขวัญเนี่ยไม่รู้จักชื่อเล่นพี่เขานะคะ แล้วก็แบบ ไม่ถามด้วยนะ แปลกมากตลกอ่ะ ตลกมากนะคะขวัญก็ขอบคุณพี่เขามากๆนะคะ ที่แบบอุตส่าห์หิ้วปลาร้ามาฝากนะทุกคนค่ะเนี่ยหนักอยู่นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และขวัญก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ฟ้าเนาะคือจริงๆแล้วพี่เขาอ่ะส่งผ้านะคะ เป็นผ้าปาเต๊ะนะมาให้ขวัญคือ2ผืนเลยนะ คือส่งมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแต่คือขวัญไม่ได้ทำคลิปวิดีโอไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ไม่ได้โพสต์ลงอะไรเลย ไม่ได้ขอบคุณพี่เขาเลย ขวัญก็ขอโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณพี่เขานะคะ ขอบคุณพี่ฟ้าเนาะที่แบบส่งผ้ามาให้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะขึ้นรูปผ้าไว้ให้ทุกคนค่ะว่ามันสวยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวขวัญก็จะเอาไปตัดเสื้อเนาะเพราะว่าถ้าตัดเป็นชุดเหมือนที่ขวัญใส่อยู่เงี้ยนะคะ ก็คงแบบไม่พอนะคะ ถ้าเป็นชุดเดรสยาวๆนะเพราะว่า ถ้าตัดได้มันก็แค่จะแบบแคบๆนะคะ เป็นหน้าแคบๆอ่ะได้เหมือนกระโปรงหน้าแคบอะไรเงี้ยแต่ว่าชุดที่ขวัญใส่ถ้าใส่เดรสแบบเนี้ยเหมือนมุสลิมะใส่มันต้องแบบ กว้างๆใหญ่แบบเหมือนกระโปรงกว้างๆกระโปรงใหญ่ๆอ่ะเป็นเดรสใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าถ้าตัดเป็นชุดแบบเนี้ยก็คงไม่พอนะคะผ้าไม่พอน้องขวัญก็คงจะตัดเป็นเสื้อนะคะขวัญก็ขอบคุณพี่ฟ้ามากๆนะคะทุกคนและสำหรับคลิปนี้นะคะขวัญก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาชมคลิปวิดีโอแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ ซึ่งก็แค่แบบ ออกไปเอาปลาร้านะคะ แล้วก็สามีมาแวะซื้อของนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนเย็นจะมีแขกมาบ้านนะคะก็ต้องรีบกลับนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โหบ่าย 3แล้วนะคะ แขกจะมาตอน5 โมงเย็นนะคะ อีก2 ชั่วโมงต้องรีบกลับไปเตรียมตัวนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีจ้า ทุกคนคือขวัญแบบ ตัดถุงออกมาแล้วนะ ถุงซีลอะข้างในก็ยังแบบ ซีลอีกอย่างดีอะทุกคนดูดิ ไม่ต้องกลัวเลยว่าห่อปลาร้ามาต่างประเทศแล้วแบบ จะแตกจะอะไรนะคะ จะหกใส่กระเป๋านะคะ ไม่มีอะคือแบบ ซีลดีมากอะ ไหนดิแกะดิ โอ้ยมือหนึ่งก็จับกล้อง มือหนึ่งก็ เปิดเนาะอ่ะ เนี่ยทุกคน คือซีลมาดีมากอะ ไอเนี้ย <laughs> มีอีกชั้นหนึ่งด้วยนะ